สวัสดีครับกลับมาพบกับ inside MAN UTD ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ครับ สามารถที่จะคว้าแชมป์ FA ครับด้วยการเอาชนะแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ 2-1 ถือว่าเป็นการล้างแค้นด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วคู่ชิงนี้ก็เป็นคู่นี้ครับ แต่ว่าเราแพ้ไปครับ เกมนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบชิงชนะเลิศศึก FA ครับปีนี้ ก่อนลงสนามนี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นรองแบบสุดกู่ครับ ไม่มีใครกล้าที่จะบอกนะครับว่าแมนยูจะสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ กูรูทั้งหลายอัตราต่อรองทั้งหลายนี่ชี้ชัดไปทั้งหมดเลยครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์นี่ค่อนข้างจะสูงมากๆครับ แต่ว่าแมนยูทำได้ครับ ต้องชมครับแท็กติกอันยอดเยี่ยมของทางด้านเอริกเทนฮาก เกมนี้นี่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอการตั้งรับของแมนยูนี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็แมนยูนี่คือรอจังหวะการสวนกลับจังหวะ counter attack และที่สำคัญนะครับ คือรอจังหวะผิดพลาดของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆ จังหวะนั้นนี่ก็ต้องบอกนะครับว่ากวาดิโอนี่พลาดเต็มๆเลย คือถ้าหากกวาดิโอนี่ไม่โหม่งสกัดพลาดนะครับลูกแรกนี่ก็ยังไม่รู้กันนะครับว่ารูปเกมนี่มันจะออกมาเป็นยังไง กวาดิโอกับทางด้านออเตก้าที่ผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีสื่อสารกันไม่ดีนะครับโหม่งบอลสกัดข้ามหัวออเตก้าเฉยเลยสำหรับทางด้านกวาดิโอครับก็การาโชครับก็ยิงโล่งๆเข้าไปครับ1-0 แล้วก่อนจบครับครึ่งเวลาแรกนาทีที่39เราได้ประตูแรกนาทีที่30นาทีที่39ครับโอ้เป็นจังหวะ counter attack ที่สมบูรณ์แบบมากๆครับ การาโชได้บอลทางขวานะครับจ่ายเข้ามาตรงกลางให้กับบรูโน่จังหวะนั้นนี่เชื่อเลยครับว่าแฟนแมนยูร้อยทั้งร้อยเชื่อว่าบรูโน่ยิงแน่ๆครับอยู่ตรงกรอบเขตโทษพอดีเลยนะครับจังหวะนั้นนี่บรูโน่ยังไงก็ยิงครับไม่มีใครอยู่ข้างหน้าบรูโน่ด้วยแต่ว่าบรูโน่ครับโหปาดไปเสาสองให้กับทางด้านคอบบี้ไมนูแปรคนเดียวโล่งๆครับผ่านทางด้านออเตก้าเข้าไปนำ2-0ครับในครึ่งเวลาแรก การาโชกับไมนู2คน2นักเตะที่อายุแค่19ปีเองนะครับสามารถจะยิงประตูในรอบชิงชนะเลิศในศึก FA ครับได้ คือหลังนี่ฝั่งของเป๊ปอยู่เฉยไม่ได้เลยนะครับเปลี่ยนนักเตะกันเรียกว่าวุ่นวายไปหมด เกมของพวกเขาดีก็ดูดีขึ้นครับแมนยูครึ่งหลังมานี่เรียกว่า ตั้งรับต่ำกว่าเดิมอีกครึ่งแรกนี่จะเห็นเลยนะครับว่า แมนยูจะตั้งรับในแดนของตัวเองนะครับจะเริ่มไล่เริ่ม press นี่ก็คือเวลาที่บอลเข้ามาในแดนของตัวเองแต่ครึ่งหลังนี่ไม่ใช่เลยนะครับแมนยูนี่ถอยไปตั้งรับ30หลาหน้าปากประตูตัวเองครับคือคุณมาเลยนะครับเราจะอยู่ตรงนี้ประมาณ30หลาหน้าประตูครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เหนื่อยใจเลยครับพยายามที่จะหาทางมุดหานู่นหานี่มุดไม่ได้สักทีครับแต่ว่าแบบเกือบไปเหมือนกันนะครับจากจังหวะยิงของเออร์ลิงฮาแลนด์แบบชนคานเต็มๆครับแล้วก็ทางด้านคายวอลเกอร์โหยิงหนักๆ2ครั้งแล้วครับโอนาน่านี่เซฟเหลือเชื่อครับ แต่ว่าแมนยูก็มาโดนจนได้ครับจาก ทางด้านโดกูนะครับโดกูนี่คือลงมาในครึ่งเวลาหลังนี่ป่วนกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเยอะมากๆครับแล้วสุดท้ายนาทีที่ 87 เขาก็สามารถจะยิงประตูตีไข่แตกมาได้จังหวะนั้นนี่จริงๆแล้วโอ้โหโอนาน่านึกว่าเซฟได้เห็นๆน่ะลูกยากๆอะเซฟได้ครับแต่ลูกง่ายๆนี่ดันเซฟไม่ได้ครับกลัวว่าเกมมันจะไม่ตื่นเต้นหรือยังไงไม่ทราบครับ2-1แต่ว่าหลังจากนั้นครับฝั่งของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ครับจบเกมแมนยูเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้2-1คว้าแชมป์ FA คัพได้สำเร็จครับ2ปีของเอริกเทนฮาก ได้2ถ้วยครับฤดูกาลที่แล้วได้บอลลีกครับฤดูกาลนี้ดีได้ FA ครับแล้วก็ทำให้เรานี่ได้ไปเล่นในศึกยูโรปาลีกนะครับในฤดูกาลหน้าเชลซีดีก็ต้องหล่นไปเล่นในคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ ไปดูคะแนนความสามารถนักเตะแมนยูในเกมนี้หน่อยแล้วกันนะครับผู้รักษาประตูองเดรโอนาน่าแหมจังหวะเซฟ2ครั้งของคายวอลเกอร์นี่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับแต่ว่าแหมมาเสียจังหวะยิงของทางด้านโดกูครับคะแนนความสามารถได้6คะแนนบอกไว้ก่อนนะครับว่านี่เป็นนักเตะที่ได้คะแนนน้อยที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ อารอนวานบิสซาก้าแข็งแกร่งครับอีกอย่างหนึ่งก็คือพอมีราฟาเอลวารานลงมานี่ อารอนวานบิสซาก้านี่ก็มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เล่นได้อย่างคงเส้นคงวาครับถึงแม้ว่าโดกูนี่จะมีพยายามจะลากเลื้อยพยายามป่วนเขาหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ว่าอารอนแวนบิสซาก้านี่ก็สามารถที่จะหยุดโดกูได้ดีพอสมควรครับได้ไป8คะแนน ราฟาเอลวารานโอ้โหนี่คือมาแบบถูกจังหวะพอดีครับคือทั้งทางด้านราฟาเอลวารานแล้วก็ลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ยกลับมาถูกจังหวะพอดี เนี่ยครับคือการขาดหายไปของ2นักเตะเซนเตอร์แบ็กคนนี้2คนนี้เนี่ยก็เลยทำให้เกมรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่อ่อนยวบทีเดียวครับ ราฟาเอลวารานนี่คือเห็นเลยนะครับว่าลูกกลางอากาศหลายต่อหลายลูกนี่เขาสามารถที่จะช่วยแมนยูได้ครับได้8คะแนนลิซันโดมาร์ติเนส เออร์ลิงฮาแลนด์เหรอฟิลโฟเดนที่ว่าแน่ๆเหรอโอ้โหเจอลิซันโดมาร์ติเนสเข้าไปนี่ทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับได้8คะแนนครับแบบแล้วก็จังหวะที่มีการเปลี่ยนตัวนี่จะใส่กับทางด้านคายวอลเกอร์ด้วยถึงขนาดมีการเดากันนะครับอ่านปากกันเนี่ยท้าคายวอลเกอร์เลยไปเจอกันนอกสนามเลยเพ่พี่กล้าหรือเปล่านะอย่ามากวนนะครับลิซันโดมาร์ติเนสนี่เขาของจริงจริงๆ เดียโก้ดาโลครับยืนเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคงเส้นคงวาเหมือนเดิมครับได้8คะแนน อัมราบัตโอ้โหนักเตะที่ตอนแรกบอกว่าเอามาทำไมนะครับไม่เห็นมีจะประโยชน์อะไรเลยปรากฏว่าเกมนี้นะครับได้9คะแนน คือแข็งแกร่งมากๆคือเป็นโล่ป้องกันนะครับไม่ให้บอลเนี่ยมันทะลุเข้าไปถึง แนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แบบง่ายๆครับ เวลาที่ไม่มีบอลนี่เขาก็สามารถที่จะไป mark ผู้เล่นนะครับ สามารถที่จะไปปิดพื้นที่ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่เรียกว่าต่อบอลจ่ายบอลค่อนข้างจะลำบากครับ คอบบี้ไมนูยกนิ้วให้เลยครับ เด็กคนนี้เนี่ยคือ wonderful จริงๆครับ คือใช้เวลาแค่ไม่กี่เดือนครับ สามารถที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะตัวจริงของแมนยูครับ แล้วก็กลายเป็นนักเตะตัวหลักที่แมนยูจะขาดไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ การยิงประตูลูกที่ 2 ของเขานี่แหมมันยิ่งกว่าศูนย์หน้ายิงสิครับ นิ่งมากๆครับ ได้ 9 คะแนน มาคัสแรชฟอร์ดครับโอ้โหได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแบบเหลือเชื่อมากๆครับ ก็มีจังหวะ sprint แข่งกันกับทางด้านคายวอลเกอร์หลายครั้งนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรก แต่ว่าแบบสู้คายวอลเกอร์ไม่ได้ แต่ก็โอเคนะครับ อย่างน้อยก็คือเอามาเป็นนักเตะที่คอยทำให้กองหลังของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไม่กล้าที่จะเติมเกมสูงมากนัก ได้ 7 คะแนนครับ สกอตแม็กโทมิเน่นะกับบทบาทใหม่นะครับ เป็นนักเตะที่เชื่อมระหว่างมิดฟิลด์นะครับกับกองหน้า ก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่เลวทีเดียวนะครับ แล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกเพราะว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บครับ ได้ 8 คะแนน การ์นาโชแบบจังหวะ sprint ของเขานะครับ แล้วก็จังหวะการฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของทางด้านกวาดิโอ คือก็ต้องชมทางด้านการ์นาโชด้วยนะครับ ที่ไปตามกดดันกวาดิโอครับ ก็เลยทำให้กวาดิโอเนี่ยสกัดบอลพลาด แล้วก็นำมาซึ่งประตูแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ได้ 8 คะแนน บรูโน่ ลูกจ่ายของทางด้านบรูโน่นี่สุดยอดจริงๆครับ เป็นอะไรที่บอกว่าเป็น super assist นะครับ เป็นนักเตะที่ขาดไม่ได้จริงๆบรูโน่หลังจากจบเกมนะครับเขาก็บอกว่า yes I stay นะครับ ออกมาย้ำนะครับว่าไม่ย้ายไปไหนครับ จะยังคงอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ ราสมุสฮอยลุนนะก็ลงมาเล่นเป็นตัวสำรองนะครับโหลงมาก็พลังงานเหลือล้นจริงๆนะครับ ได้ 7 คะแนนเรียกฟาวล์ได้ด้วยนะครับครองบอลได้อย่างแข็งแกร่งครับ จอห์นนี่อีแวนก็ใช้ประสบการณ์นะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าจอห์นนี่อีแวนนี่จะสามารถกลับมาคว้าแชมป์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อีกครั้งหนึ่งได้ 7 คะแนนนะครับวิกตอร์รินโรฟกับเมสันเมาส์ก็ลงมาถ่วงเวลานะครับ แล้วก็ลงมาแพ็กเกมฮะทำให้นักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไม่มีช่องว่างในการที่จะบุกเข้ามา ช่วงนั้นก็น่าหวาดเสียวเหมือนกันนะครับ สกอร์ 2-1 ส่วนผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากก็คือจะอยู่หรือจะไปก็ตามนะครับ เกมนี้นี่ยกให้เลยนะครับ เขาอาจจะบอกว่าไมนูเป็น Man of the Match อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่ว่ายกให้เลยครับเอริกเทนฮากเขาสมควรที่จะรับการยกย่องครับ เขาสมควรที่จะได้รับตำแหน่ง Man of the Match ในเกมนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแท็กติกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งให้นักเตะอดทน แมนยูนี่คือถ้ามีความอดทนนะครับ เล่นตามแบบแผนที่วางเอาไว้ มีความเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้นะครับ แมนยูก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จ แล้วเอริกเทนฮากก็สามารถจะถ่ายทอดสิ่งนั้นให้กับนักเตะแมนยูแล้วก็ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสามารถที่จะคว้าแชมป์ได้ครับ2-1 การเปลี่ยนตัวนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าสุขุมเยือกเย็นมากๆครับพยายามกระตุ้นนักเตะอยู่ตลอดเวลาครับโดยเฉพาะอย่างครึ่งหลังเนี่ยคือถ้าโดนเร็วนะจาก 2-0 มาเป็น 2-1 เนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยสถานการณ์อาจจะพลิกผันก็ได้ แต่เอริกเทนฮากนี่ก็สามารถที่จะบอกนักเตะนี่ให้ control บอล control เกมนะครับพยายามที่จะเล่นตามแผนที่มีการวางเอาไว้ พยายามที่จะปิดพื้นที่ของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับช่องต่างๆนี่แหมต้องบอกนะครับว่ารถบัส2ชั้น 3 ชั้นก็ช่างเหอะครับแต่ว่านี่ก็เป็นแท็กติกที่ทำให้ทีมสามารถจะคว้าแชมป์ได้ เพราะฉะนั้นต้องยกนิ้วให้ครับอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อก็ต้องบอกนะครับว่าเกมนี้คุณยอดเยี่ยมมากครับสำหรับทางด้านเอริกเทนฮาก แล้วก็พบกับ Inside MAN UTD ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ